เดี๋ยวเอยพาไปดูอีกหนึ่งที่แล้วกันที่มีพญานาคค่ะ เอยจะพาไปดูนะคะ
ครับ
พิธีกรรมการรำบวงสรวงอัญเชิญ
นู่นเปล่านู่นเปล่าที่อยู่
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เป็นองค์สีเขียว แต่เอยจะพาไปดูพญานาคราชนินดำค่ะที่นี่เขาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรเขาบอกงานรำบวงสรวงเนี่ยชาวบ้านเนี่ยมาร่วมกันแน่นเลย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังมีปรากฏการณ์แปลกๆเกิดขึ้นด้วย อาที่วัดทรงธรรมค่ะอยู่ที่อำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรค่ะที่บริเวณหน้าวิหารขาวหลวงพ่อองค์ดำซึ่งมีรูปปั้นพญานาคราชนินดำจำนวนสองตนประดิษฐานตั้งอยู่บริเวณราวบันไดทางขึ้นวิหารซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็ให้ความศรัทธาเชื่อว่าเป็นพญานาคศักดิ์สิทธิ์ค่ะเนื่องจากก็เคยมีปาฏิหาริย์นะเข้าฝันชาวบ้านรวมถึงการให้โชคให้ลาภต่างๆนานาก็คือเป็นที่กล่าวขานมาช้านานนี่แหละค่ะ
ครับ
และทางคณะกรรมการค่ะล่าสุดก็ได้ทำพิธีอัญเชิญพญานาคราชนินดำให้ประทับยังรูปปั้นพญานาคราชนินดำเพื่อเฝ้าและดูแลวิหารขาววัดทรงธรรมค่ะเพราะว่าพญานาคก็ถือว่าเป็นตำนานคู่กับพระพุทธศาสนาเนาะ
ครับ
ก็คอยปกปักรักษาสิ่งที่ดีงามในพิธีก็มีการนำเครื่องเส้นไหว้ต่างๆนานามีบายสีที่ทำจากใบตองประดิษฐ์เป็นรูปพญานาคมาประกอบพิธีกรรมด้วยแล้วก็มีการเชิญนะคะครูบาดวงแก้วจากวัดป่าภาวคโตนะคะจังหวัดนครราชสีมา
ครับ
มาประกอบพิธีบวงสรวงอัญเชิญพญานาคราชซึ่งขณะทำพิธีไม่น่าเชื่อนะพี่แบงค์
เป็นยังไงฮะ
เกิดปาฏิหาริย์ค่ะพระอาทิตย์ทรงกรดค่ะ
เออ
เออชาวบ้านเขาก็เชื่อกันแบบนี้ว่าพญานาคราชทรงรับรู้แล้ว
ครับ
นอกจากนี้ค่ะบรรดานางรำที่มารำถวายพญานาคราชนินดำก็ต่างนะคะรำด้วยท่าทางการรำที่ฝึกมานะ
อ้อ
แต่ว่าพอรำไปได้สักพัก
เป็นไงฮะ
เขาบอกว่าต่างคนก็ต่างรำด้วยท่าทางที่คล้ายงูคล้ายพญานาคแล้วก็ไม่เหมือนกันคือไม่เหมือนที่ฝึกกันมานะ
เฮ้ย เหมือนไม่รู้สึกตัวเปล่า
ใช
ค่รับ
ซึ่งก็คล้ายว่าแต่ละนางรำเนี่ยจะรำบูชาพญางูแต่ละชนิดแต่ละบาดาลที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงความรู้สึกของนางรำแล้วกันว่าเขารู้สึกไงตอนเขารำค่ะ
ก็มารำถวายนะคะในพิธีบวงสรวงค่ะ ซึ่งการรำนะคะปกติแล้วเนี่ยพิมก็มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคนะคะ แล้วก็สายยานพญานาคค่ะ การรำถวายของเราทำให้เราเนี่ย มีความศรัทธาที่แก่กล้า เราไปสร้างพระที่ไหนนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งในรสธรรมะของพระองค์ การรำถวายของเราจึงออกมาสวยงาม เพราะเรามีศรัทธาในพระพุทธองค์ศรัทธาในองค์พญานาคที่เรานับถือ การรำออกมาก็จะทำให้เราเนี่ยสวยสมสง่าบารมี เป็นมงคลแก่ชีวิตของตัวเรานะคะ ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นความเชื่อของตัวพิมพ์เองนะคะ
ครับ
มาดูตำนานความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคกันหน่อยค่ะเขาว่ากันว่าพญานาคเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสี่ตระกูลด้วยกัน
ครับ ครับ
ก็คือตระกูลวิรูปักษ์ค่ะก็คือพญานาคที่มีผิวกายเป็นสีทอง
อ่า
นาคตระกูลนี้เนี่ยถือว่าเป็นราชาใหญ่กว่านาคทั้งปวงนะคะนี่แหละค่ะวิรูปักษ์
ครับ โอ้โห องค์สีทองนี่
ใช่
ครับ
ส่วนตระกูลที่สองค่ะเป็นตระกูลเอระปะทะนะคะก็คือนาคที่มีผิวกายเป็นสีเขียวค่ะก็คือพญาศรีสุทโธนาคราชนะก็อยู่ในตระกูลนี้เช่นเดียวกันค่ะนาคที่สามพญาสีรุ้งและก็นาคที่สี่ก็คือพญาสีดำเอามาขยายความนิดนึงตระกูลสีรุ้งเนี่ยก็คือตระกูลชัพพยาปุตตะค่ะแล้วก็ตระกูลสีดำซึ่งที่เราอ่านข่าวในวันนี้นะคะก็เป็นตระกูลกันหาโคตะมะค่ะก็คือเป็นนาคที่เกิดแบบโอปาติกะก็คือเกิดแล้วโตเลย
ครับ อ่า
จัดเป็นชนชั้นนาคชั้นปกครองหรือว่าพญานาคชั้นสูงด้วยกันค่ะแล้วก็มีความเชื่อแบบนี้นะพี่แบงค์
ครับ
สาเหตุที่เกิดเป็นพญานาคได้ก็เกิดจากเราเนี่ยทำความดีแต่มีจิตปรารถนาว่าเมื่อตายไปแล้วขอให้เกิดเป็นนาคเพราะว่านาคเนี่ยมีอายุยืนมีวรรณะงามมีความสุขมากนะและจังหวัดพิจิตรเองเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นที่แรกนะที่มีการบวงสรวงอัญเชิญพญานาคราชนิลดำด้วย
ครับ ครับ โอ้โห คืออ่านแล้วก็ขนลุกไปเลยนะ อย่างที่น้องเอ๋ยบอกอ่ะ
เออ
หน้าก็มีแบบหลายวรรณะ
หลายตระกูลด้วยกันเนาะเออเราก็เพิ่งรู้นะ
มีหลายตระกูลด้วยกันนะครับแล้วก็ มีอะไรนะ แก้วแหวนเงินทองด้วยนะคนที่แบบว่าเกี่ยวกับบูชานาค
เออ
เขาก็จะมีสายพญานาค สายครุฑเนี่ยก็มีวิธีดูเหมือนกัน
เออ
แต่พี่ก็ดูไม่เป็นนะว่าใครจะเป็นสายพญานาค
อ๋ อ
หรือว่าสายครุฑนะครับแต่องค์สีเขียวเนี่ยเราจะคุ้นกัน
ค่ะ อ่าเราจะ
พ่อปู่ศรีสุโธไง
เห็นบ่อยไงตามข่าวตามนี้โอ
ที่ อุดรธานีใช่ไหมคำชะโนด้ไง อันนี้ก็เราจะไปกราบไหว้กันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมครับสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับ ไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ